มหายุทธสถานภพ ตอนที่ แปดสิบแปด ในด้านการฝึกยุทธอัจฉริยะที่มีคุณสมบัติร่างกายพิเศษมีความได้เปรียบที่ดีเป็นพิเศษตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันทุกคนต่างรู้ดี หลัวซิวก็คิดไม่ถึงว่าหลังจากบอกว่าปี้เซียนเสว่มีร่างแห่งเสวียนราชายุทธสองคนนี้จะมีปฏิกิริยาใหญ่โตขนาดนี้ ในความรู้ของคนจำนวนมากคุณสมบัติร่างกายพิเศษเป็นสิ่งที่พบได้ยากมากทั้งชีวิตของคนส่วนใหญ่อาจไม่เจออัจฉริยะที่มีคุณสมบัติร่างกายพิเศษ แต่หลัวซิวกลับเจอติดต่อกันสองคนคนหนึ่งคือร่างอสูรฟ้าอีกคนคือร่างเสวียน ดังนั้นจึงไม่รู้สึกว่าคุณสมบัติร่างกายพิเศษเป็นสิ่งที่พบได้ยากขนาดนั้น โดนแววตาเป็นประกายของราชายุทธสองคนจ้องปี้เซียนเสว่ทำอะไรไม่ถูกดวงตาสวยหันไปมองหลัวซิวอัตโนมัติไม่รู้จะทำยังไงดี ราชวงศ์ตระกูลฝานไม่ปล่อยเธอไว้แน่ถ้าเธอเข้าร่วมสำนักฉางเหอได้สำนักฉางเหอให้ความสำคัญกับพรสวรรค์ของเธอต้องตัดสินใจให้เธอแน่นอนหลัวซิวพูดกับเธอ เมื่อหลัวซิวพูดออกมากู้โจเสวียนราชายุทธของสำนักเสวียนหางมีสีหน้าเคร่งขรึมถ้าเธอเข้าร่วมสำนักเสวียนหยางของเราข้ารับรองได้เหมือนกันว่าราชวงศ์ตระกูลฝาน ไม่กล้าทำอะไรเธอแน่ ไม่ต้องมาใช้ไม้นี้สำนักเสวียนหยางของนายกับราชวงศ์ตระกูลฝานลงเรือลำเดียวกันถ้าแม่นางคนนี้เขาสำนักเสวียนหาง ก็เท่ากับเนื้อเข้าปากเสือเหลียงชิวจู่สีหน้ายิ้มแย้มใช้โอกาสแซะสำนักเสวียนหยาง ปี้เซียนเสวเข้าใจความหมายของหลัวซิวจะให้เธอเข้าร่วมสำนักฉางเหอเมื่อเป็นเช่นนี้จะได้รับการคุ้มครองจากสำนักฉางเหอเพราะมีผู้แข็งแกร่งระดับมกุฎยุทธดำรงตำแหน่งอยู่ในสำนักฉางเหอไม่มีทางกลัวสำนักเสวียนหางกับราชวงศ์ตระกูลฝาน แต่ถ้าเธอเข้าร่วมสำนักฉางเหอหลัวซิวจะทำยังไง เธออยากให้หลัวซิวไปสำนักฉางเหอกับตัวเองแต่เมื่อกี้หลัวซิวเพิ่งพูดว่าตัวเองไม่ยอมเข้าร่วมสำนักจะทำยังไงดี เฮ้อเหอไม่ว่าพวกนายมีบุญคุณความแค้นอะไรกับราชวงศ์ตระกูลฝานขอแค่เป็นศิษย์ของสำนักฉางเหอก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องพวกนาย เหลียงชิวจู่ยิ้มแล้วเอ่ยขึ้นความหมายนอกคำพูดก็คือหวังให้หลัวซิวเข้าร่วมสำนักฉางเหอด้วย สำนักฉางเหอน่าเกรงขามมาก กู้โจวเสวียนรู้ว่าเรื่องไม่สำเร็จแล้วส่งเสียงฟึดฟัดสะบัดแขนเสื้อเดินออกไปก่อนจากไป มองหลัวซิวด้วยแววตาอาฆาต สุดท้ายหลัวซิวก็ปฏิเสธการชักชวนมาเป็นพวกของเหลียงชิวจู่อย่างสุภาพส่วนเรื่องสยบวิญญาณเขากำชับไม่ให้ปี้เซียนเสว่พูดกับคนอื่นไม่งั้นจะเกิดเรื่องได้ ถึงไม่สามารถชักชวนหลัวซิวเข้ามาในสำนักฉางเหอได้แต่ได้ร่างเสวียนหยินมาคนหนึ่งก็ทำให้เหลียงชิวจู่มีรอยยิ้มเต็มหน้า จนถึงตอนนี้กำจัดอันตรายไปได้ชั่วคราวในที่สุดหลัวซิวก็โล่งอกได้เล็กน้อย ตอนนี้ปี้เซียนเสว่มีชื่อเป็นศิษย์ของสำนักฉางเหอแล้วมีผู้แข็งแกร่งราชายุทธอย่างเหลียงชิวจู่คุ้มครองด้วยตัวเองหลัวซิวไม่ต้องเป็นห่วงความปลอดภัยของเธออีก เมื่อเป็นเช่นนี้ไม่ว่าสำนักเสวียนหยางหรือราชวงศ์ตระกูลฝานจะจัดการตัวเองยังไงหลัวซิวไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังอีกแล้วรับมืออย่างไม่สะทกสะท้าน เวลาผ่านไปอย่างเงียบๆเรือรบกลับมายังเมืองเทียนหวู เรื่องที่อำนาจใหญ่ต่างๆสูญเสียศิษย์อัจฉริยะเกือบร้อยในแดนปริศนาดังไปทั่วเมืองอย่างรวดเร็ว ในเมืองเทียนหวูมีศิษย์อัจฉริยะของอำนาจใหญ่ต่างๆที่เข้าไปในแดนปริศนาตกใจกับข่าวนี้พวกตระกูลชั้นนำอย่างเช่นตระกูลเหยียนตระกูลสวีผู้แข็งแกร่งราชายุทธของอำนาจใหญ่ต่างๆ พากันสอบถามราชวงศ์ตระกูลฝาน เมื่อก่อนทุกครั้งที่แดนปริศนาเปิดสูญเสียอย่างมากก็ไม่เกินครึ่งแต่ครั้งนี้กลับสูญเสียไปเกือบร้อยมีแค่สามสิบกว่าคนที่รอดออกมานี่ทำให้พวกคนอายุน้อยที่ยังอายุต่ำกว่าสามสิบปีของอำนาจใหญ่ต่างๆห่อเหี่ยวใครกล้ายืนหยัดต่อไปบ้างล่ะ ไม่นานก็มีข่าวอีกข่าวเผยแพร่ในเมืองเทียนหวูเข้าหูผู้แข็งแกร่งในฝ่ายอำนาจต่างๆมีคนเห็นหลัวซิวฆ่าอัจฉริยะอายุน้อยกับปรมาจารย์ฝึกจิตอาวุโสของอำนาจฝ่ายต่างๆเป็นจำนวนมากขนาดอัจฉริยะของสำนักเสวียนหางอย่างกู้เคออานถาวจวินนายน้อยตำหนักจือองค์ชายสามของราชวงศ์ตระกูลฝานล้วนตายคามือหลัวซิว เมื่อข่าวเผยแพร่ออกไปเกิดความฮือฮาทั้งเมือง หลังเรือรบกลับมายังเมืองเทียนหวูหลัวซิวยังอยู่ในองค์กรนักล่ายุทธส่วนปี้เซียนเสวยออกจากประเทศเทียนหวูไปพร้อมกับเหลียงชิวจู่เพื่อไปยังสำนักฉางเหอ สำนักเสวียนหยางกับราชวงศ์ตระกูลฝานไร้ยังอายจริงๆคิดไม่ถึงว่าจะปล่อยข่าวลือพุ่งเป้ามาที่ฉันงั้นเหรอ หลังหลัวซิวทราบข่าวก็อดสบถออกมาไม่ได้แต่จากนั้นเขาก็ลูบคางยกยิ้มมุมปากพูดกับตัวเองว่า แต่คนส่วนใหญ่ก็โดนฉันฆ่าจริงๆจากข่าวลือภายนอกที่แพร่ไปทั่วทุกที่หลัวซิวอยู่ในสำนักงานใหญ่องค์กรนักล่ายุทธไม่มีใครกล้ามาเหิมเกริมที่นี่ การไปแดนปริศนาครั้งนี้หลัวซิวประสบความสำเร็จมากแหล่งสมบัติต่างๆนับไม่ถ้วนยาวิเศษหินหยินวัตถุดิบถ้านับดีๆมูลค่าเกือบสองแสนหินพลังจิตชั้นกลาง อีกทั้งกลับมาเมืองเทียนหวูไม่นานกล่องส่งเสียงของหลัวซิวก็ได้รับข้อความอย่างต่อเนื่อง ชิวลั่วสุยส่งข้อความมาถามว่าเขาฆ่าพวกเท้าจวินแห่งตำหนักจือหรือเปล่า เห็นได้ชัดว่าคนตำหนักจือไม่มีใครถูกส่งออกมาจากแดนปริศนาจึงสร้างความสงสัยให้ชิวลั่วสุย ไม่ว่าเธอคิดอะไรหลัวซิวก็บอกความจริงกับเธอไม่ได้และไม่ยอมรับอยู่แล้ว ยังมีข้อความจากโอโหเหลียงจากเมืองซานหยวนถามแทนนายท่านตระกูลสวีว่ากลั่นยาสำเร็จหรือเปล่า หลัวซิวตอบไปว่าอีกสักระยะจะส่งไปให้ นอกจากนั้นยังมีข้อความที่ทำให้หลัวซิวขมวดคิ้วเป็นข้อความที่ลู่เมิ่งเหยาส่งมาบอกว่าออกจากเขตการปกครองโต้ยแล้วฝากตัวเป็นศิษย์กับผู้แข็งแกร่งท่านหนึ่งและเพ่นตนตามเขา หัวหน้าแก๊งเซินหยวนหนานที่เขตการปกครองตัววอไห่ก็ส่งข้อความมาเหมือนกัน บอกว่าผู้แข็งแกร่งลึกลับที่พาลู่เมิ่งเหยาไปเหมือนจะมีที่มาที่ไปส่วนโดยรวมคืออะไรยังไม่ได้เล่าละเอียดให้เขาไม่ต้องกังวล หลัวซิวเอาของในตัวส่วนหนึ่งขายออกไปตามช่องทางภายในขององค์กรนักล่ายุทธ ในที่สุดก็ได้ผลหูหยางจูมูลค่าหนึ่งแสนหินพลังจิตชั้นกลางมาอยู่ในมือ ส่วนย่าวิญญาณไม่มีขายภายในองค์กรนักล่ายุทธหลัวซิวจำเป็นต้องหาทางอื่น แต่หน้าที่เร่งด่วนคือต้องไปหาพูดอัคคีก่อนเขาถึงจะสามารถกลั่นยาระดับหก ได้ หลัวซิวได้แผนที่ฉบับหนึ่งจากชิวลั่วสุยบนนั้นมีภาพจำลองสถานที่รกร้างผืนหนึ่งที่อยู่เหนือสุดของประเทศเทียนหวู ตรงมุมซ้ายของแผนที่มีการเน้นเป็นสัญลักษณ์รูปไฟเป็นตำแหน่งที่อาจารย์สุเยว่งเคยเจอภูตอัคคี ตอนอาจารย์สุเยเว่จงพบภูตอัคคีห่างจากตอนนี้ประมาณเกือบร้อยปีแล้วใครก็ไม่มีทางรู้ว่าภูตอัคคีฟ้าดินยังอยู่หรือเปล่า สถานที่รกร้างทางตอนเหนือเป็นสวรรค์ของอสูรกายมีเผ่าพันธุ์อสูรกายอยู่ในแผ่นดินอันกว้างใหญ่ผืนนั้นบริเวณตำแหน่งใกล้ๆภูตอัคคีมีอสูรกายระดับสูงที่แข็งแกร่งอาศัยอยู่ถึงใช้พละกำลังของอาจารย์สุเยว่ง ก็เกือบเฉียดตายแบบรอดมาได้หวุดหวิด ข่าวที่สูญเสียคนไปเกือบร้อยในแดนปริศนาเป็นข่าวโด่งดังในโลกภายนอกส่วนหลัวซิวนั่งค่ายวาบในสำนักงานใหญ่องค์กรนักล่ายุทธไปยังสถานที่รกร้างทางตอนเหนือ สถานที่รกร้างอันกว้างใหญ่ลมพัดอย่างรุนแรงจากเมืองเทียนหวูมาถึงสถานที่รกร้างทางเหนือหลัวซิวใช้เวลาเกือบหกวัน ทว่าจะไปถึงตำแหน่งภูตอัคคีที่ทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่อย่างน้อยต้องใช้ระยะทางสิบกว่าวัน สถานที่รกร้างแห่งนี้เป็นสวรรค์ของอสูรกายถ้าเดินทางในอากาศอาจโดนอสูรกายบนฟ้าเพ่งเล็งดังนั้นหลัวซิวจึงทำได้เพียงซ่อนลมปราณเดินไปตามทางที่เต็มไปด้วยกรวดหินดินทราย ทันใดนั้นสายตาของหลัวซิวนิ่งกระบี่ยุทธดินด้านหลังออกจากฝักเศษเงาใช้ความเร็วสุดขีดพุ่งเข้ามาทางเขา พรวด จากนั้นเสียงร้องโอดครวญดังขึ้นมาเลือดสดสาดกระจายไปทั่วอสูรกายสีดำทั้งตัวเหมือนกิ้งก่าถูกฟันจนแยกเป็นสองส่วนศพที่แตกออกร่วงลงมาบนพื้น นี่เป็นอสูรกายระดับสามชื่อว่ากิ้งก่าเงาดำพบบ่อยในสถานที่รกร้างทางเหนือเชี่ยวชาญการลอบโจมตีอย่างรวดเร็ว อสูรกายระดับนี้มูลค่าของวัตถุดิบณตัวไม่อยู่ในสายตาของหลัวซิว เขาสะบัดมือเอากระบี่ยุทธเก็บเข้าไปในฝักและเดินไปต่อข้างหน้า ในสถานที่รกร้างบางครั้งจะเห็นต้นไม้ขนาดเล็กและแผ่นหินของสวนหินที่ผ่านกาลเวลามานานจนหลุดและถูกลมแรงพัดลอยมาระยะเวลาเพียงสองวันหลัวซิวเจอการโจมตีของอสูรกายเป็นสิบครั้ง สำหรับการเพ้นตนของตัวเองหลัวซิวไม่ได้ละทิ้งการไปแดนปริศนาทำให้เขาได้ยาวิเศษมาเยอะมากกลั่นเป็นยาระดับสี่จำนวนมากที่ใช้เป็นตัวช่วยในการฝึกยกระดับผลการฝึกตน เขารู้ดีว่าการหาภูตอัคคีฟ้าดินไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นก่อนที่จะมาสถานที่รกร้างทางเหนือเขาก็เตรียมตัวมาอย่างดี หลังผ่านไปครึ่งเดือนผลการฝึกตนของหลัวซิวก้าวหน้าขึ้นไม่น้อยเกือบจะถึงแดนฝึกจิตขั้นแปดแล้วแค่ฝึกตนต่อไปอีกสักระยะการฝ่าฟันไปถึงฝึกจิตขั้นแปดต้องสำเร็จอย่างแน่นอน พื้นดินรกร้างอันกว้างใหญ่หลัวซิวเอาแผนที่ออกจากแหวนเก็บของเทียบเคียงกับจุดเครื่องหมายบนแผนที่พบว่าระยะห่างจากตำแหน่งภูตอัคคียังมีระยะทางอีกไกล ทันใดนั้นพลังฟ้าดินจิตเคลื่อนไหวมาจากข้างหน้าไกลสิบกว่าลี้แอบได้ยินเสียงคำรามของอสูรกาย จากนั้นหลัวซิวเห็นเงารางๆของคนค่อยๆใกล้เข้ามาเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยเลือด เห็นเงาคนอยู่ไกลๆเหวี่ยงแขนทั้งสองข้างและล้มลงบนพื้น เห็นได้ชัดว่าเมื่อกี้คนนี้เห็นหลัวซิวโบกมือเพราะต้องการความช่วยเหลือ หลัวซิวขมวดคิ้วเบาๆเขาหายตัวแวบไปมาแล้วปรากฏตัวข้างอีกฝ่ายนี้เป็นชายวัยกลางคนบนตัวมีป้ายบัญชาการบนนั้นเขียนว่าโลกยุทธหยงชาง คนของหอหยงชางอย่างนั้นเหรอหลัวซิวมองชายคนที่บาดเจ็บยืนนิ้วไปกลางอากาศเอาพลังแห่งชีวิตส่งเข้าไปในตัวของคนคนนี้ฟื้นฟูลายเส้นชีวิตที่ได้รับความเสียหาย ภายใต้การรักษาของหลัวซิวชายวัยกลางคนที่บาดเจ็บสลึมสลือค่อยๆฟื้นขึ้นมาลืมตามองเห็นหลัวซิว ขอบคุณน้องชายท่านนี้มากชายวัยกลางคนรู้สึกว่าอาการบาดเจ็บบนตัวดีขึ้นเยอะนอกจากอ่อนเพลียก็ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆแล้วไม่รู้ว่าชายหนุ่มคนนี้ทำได้อย่างไร ไม่ต้องขอบใจได้เจอฉันถือว่านายโชคดี หลัวซิวหัวเราะอย่างไม่ใส่ใจในเมื่อนายไม่เป็นอะไรแล้ว งั้นฉันขอลาก่อน หลังพูดจบหลัวซิวหันหลังออกไป ในสามอำนาจใหญ่ของเขตการปกครองโต้ยสำนักเหลยวูกับตระกูลกงซุนเคยเข้าร่วมเรื่องการล้อมโจมตีหยินเย่เอ้อจักรพรรดิเทียนเฟิงแต่กลับมีเพียงหอหยงชาง ที่ไม่ได้เข้าร่วมดังนั้นหลัวซิวไม่ได้คิดร้ายกับคนของหอหยงชางและถือโอกาสให้ความช่วยเหลือ ความโหดเหี้ยมอาฆาตที่มีพุ่งเป้าเพียงแค่พวกที่เป็นศัตรูตัวเองเท่านั้นหรือไม่ก็คนที่ตัวเองคิดว่าเป็นศัตรู การถือโอกาสช่วยเหลือไม่ได้นับประสาอะไรสำหรับหลัวซิวแต่เขาก็ไม่ใช่คนมีเมตตาอะไรสำหรับสาเหตุที่ชายวัยกลางคนได้รับบาดเจ็บเขาจึงไม่ได้ถาม ไม่ใช่ว่าเขากลัวความวุ่นวายแต่เพราะเป้าหมายสำคัญของการมาสถานที่รกร้างแห่งนี้คือการตามหาพูดอัคคีจะให้เรื่องอื่นมาทำให้เสียเวลาไม่ได้ ช้าก่อนสหาย เห็นหลัวซิวหันหลังเดินไปชายวัยกลางคนอึ้งไปจากนั้นจึงรีบตะโกนออกมา หลัวซิวไม่หันกลับมา อีกทั้งยังไม่มีท่าทีที่จะชะงักฝีเท้า สหายกลุ่มหอหยงชางของเราเจอการล้อมโจมตีของเหล่าอสูรกายขอแค่สหายยึดหลักคุณธรรมช่วยเหลือกันหอหยงชางมีค่าขอบคุณให้อย่างมากมายแน่นอน ชายวัยกลางคนรีบพูดอย่างรวดเร็วเขาคิดว่าถึงหนุ่มชุดคลุมยาวจะอายุน้อยแต่กล้ามาสถานที่รกร้างทางเหนือเพียงคนเดียวเห็นได้ชัดว่าพละกำลังไม่ธรรมดา อย่างน้อยจากผลการฝึกตนจอมยุทธใหญ่พรสวรรค์ขั้นเก้าของเขา ไม่สามารถมองผลการฝึกตนของอีกฝ่ายว่าล้ำลึกแค่ไหน หลัวซิวยังคงไม่ตอบตัวห่างออกไปเรื่อยๆไม่สนใจค่าขอบคุณอะไรที่ว่า น้องชายขอร้องหลักกลุ่มที่โดนล้อมโจมตีมีคุณหนูใหญ่หอหยงชางของเราชายวัยกลางคนวิ่งตามมาตะโกนอย่างสุดเสียงเพื่อโอกาสสุดท้าย ระยะห่างของสถานที่รกร้างทางเหนือค่อนข้างไกลจากเขตการปกครองตัววอไห่กล่องส่งเสียงไม่สามารถส่งข่าวได้และไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากภายนอก วันนี้ความหวังทั้งหมดคงขึ้นอยู่กับปาฏิหาริย์และโชคชะตา คุณหนูใหญ่ของหอหยงชางงั้นเหรอ หลัวซิวที่เดินไปไกลแล้วภายใต้การเฝ้ามองของชายวัยกลางคนหลัวซิวชะงักฝีเท้าลงอย่างอัศจรรย์ จากที่หลัวซิวรู้หัวหน้าหย่องชางมีลูกชายสองคนและลูกสาวหนึ่งคนลูกสาวคนนี้คือหลินเจียเอ๋อเป็นคุณหนูใหญ่ของหอหยงชางและเป็นศิษย์ที่เซินหยวนหนานหัวหน้าสาขาย่อยของเขตการปกครองตัวไห่อบรมสั่งสอนด้วยตัวเอง หัวหน้าเซินหยวนหนานปฏิบัติกับหลัวไม่เลวเลยตอนนั้นสำนักเหลยหวู่พาคนมาล้อมองค์กรนักล่ายุทธหัวหน้าคนนี้ก็เป็นคนออกโรงเองโจมตียอดฝีมือของสำนักเหลยหวู่ด้วยฝ่ามือเดียว ทำให้เหล่าผู้มีฝีมือต่างตกใจ ต่อมาเขาสามารถตระหนักรู้ห้วงยุทธกระบี่สังหารก็เพราะความช่วยเหลือของหัวหน้าเซินหยวนหนานทำให้เจอโอกาสฝ่าฟันท่ามกลางความสิ้นหวัง ฐานะของคุณหนูใหญ่หอหยงชางหลัวซิวไม่ได้คิดว่าสำคัญอะไรแต่เธอเป็นศิษย์ของหัวหน้าเซินหยวนหนานเขาจะไม่ช่วยไม่ได้ หลัวซิวหันกลับมาหายตัวแวบมาตรงหน้าชายวัยกลางคน คุณหนูใหญ่ที่นายพูดถึงคือหลินเจียเอ้อเหรอหลัวซิวถามถ้าใช่เขาจะได้ช่วยถ้าไม่ใช่เขาก็จะนิ่งดูดายไปตามหาพูดอัคคีต่อ ท่านชายรู้จักคุณหนูใหญ่ของเราเหรอชายวัยกลางคนถามลองเชิงเพราะเขาไม่รู้ว่าคนคนนี้มีเจตนาร้ายกับคุณหนูใหญ่ของตัวเองหรือเปล่า อีกทั้งสรรพนามที่เขาเรียกหลัวซิวเริ่มจากน้องชายจนถึงสหายและท่านชายเพราะอีกฝ่ายช่วยตัวเองและต้องการให้อีกฝ่ายไปช่วยคนแน่นอนว่าต้องพูดนอบน้อมอยู่แล้ว หลัวซิวพยักหน้ารีบยกมือชี้ไปทางที่พลังจิตเคลื่อนไหวมาเมื่อครู่แล้วพูดว่าทางนี้ใช่ไหม ใช่ครับเมื่อเห็นอีกฝ่ายยอมช่วยชายวัยกลางคนมีสีหน้าดีใจ เล่าสถานการณ์ให้ฉันฟังหน่อยหลัวซิวถาม เมื่อพูดถึงตรงนี้ชายวัยกลางคนมีสีหน้าหนักใจ สิ่งที่ล้อมโจมตีเราคือฝูงหมาป่าทมิฬประมาณสามสิบกว่าตัว ในนั้นมีระดับฝึกจิตขั้นห้าอยู่สามตัว ขณะพูดชายวัยกลางคนสังเกตเห็นสีหน้าของหลัวซิวแม้เขารู้สึกว่าชายหนุ่มคนนี้คาดเดาได้ยากแต่อายุยังน้อยมากสามารถถึงระดับแดนฝึกจิตได้นับว่าสุดยอดแล้วถ้าจะบอกว่าจัดการกับฝึกจิตขั้นห้าได้เขายังไม่สามารถเชื่อได้จริงๆแต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกแล้วถึงหนีออกจากสถานที่รกร้างไปหาคนมาช่วยได้ก็คงมาช่วยไม่ทันถึงรู้ว่าหมดหนทางแต่ก็ยังมีความหวังเล็กน้อย ชายวัยกลางคนเข้าใจว่าเมื่อหนุ่มคนนี้ได้ยินว่าหมาป่าทมิฬที่มีระดับฝึกจิตขั้นห้าจะหน้าเปลี่ยนสีและออกไปอย่างสิ้นหวังไม่ยอมไปเสี่ยงแต่สีหน้าของหลัวซิวยังคงสงบไม่สะทกสะท้านสักนิด เขายังไม่ทันได้พูดคำอื่นจากนั้นชายวัยกลางคนรู้สึกว่าตัวเองตัวเบาโดนชายหนุ่มชุดคลุมดำคว้าไหล่ลอยขึ้นไปบนฟ้าแถมยังบินไปด้วยความเร็วสูง เหาะเหินเดินฟ้าแดนฝึกจิต ในตาของชายวัยกลางคนดูมีความหวังไม่แน่คนคนนี้อาจช่วยคุณหนูใหญ่ออกมาจริงๆก็ได้ ระยะเวลาสั้นๆหลัวซิวบินมายังจุดหมายเร็วดั่งสายฟ้าเห็นพื้นที่รกร้างด้านล่างนักยุทธของหอหยงชางสิบกว่าคน กำลังคุ้มกันหญิงสาวคนหนึ่งไว้ตรงกลาง บริเวณรอบๆนักยุทธเหล่านี้เป็นอสูรกายสามสิบกว่าตัวรูปร่างกำยำเหมือนวัวดวงตาสองข้างแดงกำปกคลุมด้วยขนสีทองทั้งตัวเขี้ยวยาวกรงเล็บดุร้าย ข้างหลังหมาป่าทมิฬฝูงนี้มีหมาป่าทมิฬที่ร่างกายใหญ่ที่สุดสามตัวสูงประมาณสองเมตรกว่าลมปราณที่แผ่ออกมาจากแต่ละตัวทัดเทียมกับปรมาจารย์ฝึกจิตขั้นห้า พื้นดินบริเวณรอบๆมีคราบเลือดอีกทั้งยังมีศพของหมาป่าทมิฬกับนักยุทธเห็นได้ชัดว่าทั้งสองฝ่ายสู้กันอย่างดุเดือดมาแล้ว จึงทำให้เกิดการเป็นปรปักษ์กัน หก จากนั้นมีเสียงคำรามดังขึ้นฝูงหมาป่าโจมตีอีกครั้งแต่ละตัวกระโจนขึ้นมาง้างเขี้ยวและกรงเล็บอันดุดัน นักยุทธหอหยงชางจำนวนมากเหมือนเจอกับศัตรูตัวฉกาจในบรรดาพวกเขาสิบกว่าคนส่วนใหญ่เป็นจอมยุทธพรสวรรค์ขั้นแปดถึงขั้นเก้ามีเพียงผู้อาวุโสสองคนที่ยืนอยู่ใกล้หลินเจียเอ๋อมีผลการฝึกตนระดับฝึกจิตขั้นสาม ส่วนตัวหลินเจียเอ๋อก็มีผลการฝึกตนระดับฝึกจิตขั้นสามเหมือนกัน แต่ตอนนี้พวกเขาสามคนโดนลมปราณของหมาป่าทมิฬระดับฝึกจิตขั้นห้าสามตัวเพ่งเล็งอยู่ไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม ทุกคนไม่ต้องตกใจหมิงตานี้ออกไปได้แล้ว อีกไม่นานก็จะมีคนมาช่วยอาวุโสฝึกจิตขั้นสามเอ่ยขึ้น ตุ้ม ขณะที่การเข่นฆ่าของทั้งสองฝ่ายกำลังจะปะทุขึ้นความแหลมคมแหวกอากาศปรากฏขึ้นมาเงาดำจากท้องฟ้าลงมาตรงกลางระหว่างนักยุทธหอหยงชางกับหมาป่าทมิฬ ฝุ่นตลับอวนเศษหินกระจายไปทั่วคนรูปร่างค่อนข้างซูบผอมในชุดคลุมดำค่อยๆปรากฏขึ้นในมือของเขายังหิ้วอีกคนอยู่ด้วยบนพื้นที่สองเท้าสัมผัสลงไปกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่แถมยังแตกร้าวเป็นรอยใยแมงมุม ชายหนุ่มชุดคลุมดำที่ปรากฏตัวอย่างกระทันหันทำให้ฝูงหมาป่าทมิฬกับนักยุทธหอหยงชางพากันตกใจทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะหลุมขนาดใหญ่กับรอยแตกร้าวใต้เท้าของอีกฝ่ายทำให้คนอดตกใจกับพละกำลังอันน่ากลัวของหนุ่มคนนี้ไม่ได้ เพราะบนตัวของเขาไม่มีลมปราณใดๆเคลื่อนไหวใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายสร้างสิ่งที่สะเทือนขวัญเช่นนี้ จากนั้นนักยุทธหอหยงชางสังเกตเห็นคนที่ชายหนุ่มชุดคลุมดำหิ้วอยู่เป็นหมิงตาที่หนีออกไปขอความช่วยเหลือ นี่ทำให้คนของหอหยงชางแสดงสีหน้าดีใจอย่างอดไม่ได้เห็นได้ชัดว่าการปรากฏตัวของคนคนนี้ต้องเป็นยอดฝีมือที่หมิงตาเชิญมาแน่นอน หลินเจียเอ้อที่โดนนักยุทธจำนวนมากคุ้มกันไว้ตรงกลาง ขมวดคิ้วขึ้นมามองเงาดำข้างหน้าเขม็งรู้สึกคุ้นเล็กน้อย แต่ฝูงหมาป่าทมิฬที่อยู่ตรงข้ามไม่เกรงใจสักนิดหมาป่าทมิฬสิบกว่าตัวด้านหน้ากระโจนเข้ามาโหดเหี้ยมดุดันอย่างเห็นได้ชัด หลัวซิวยกยิ้มเย็นชาง้างมือขึ้นมาสะบัดโยนชายวัยกลางคนที่หิ้วอยู่ไปทางนักยุทธหอหยงชางที่อยู่ด้านหลังจากนั้นก็ขยับตัวพุ่งเข้าไปข้างหน้าการกระทำเร็วดั่งสายฟ้าสีดำพลักพลักพลัก ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วหมาป่าทมิฬสิบกว่าตัวที่กระโจนเข้ามากระเด็นออกไปเหมือนโดนฟ้าผ่าร่างขนาดประมาณวัวระเบิดแตกเป็นเสียงเสียงกลางอากาศ ขณะนั้นหลัวซิวจึงชักหมัดกลับมาช้าๆใช้พละกำลังของร่างกายจัดการกับหมาป่าทมิฬสิบกว่าตัวที่พละกำลังทัดเทียมกับฝึกจิตขั้นหนึ่งจนราบคาบ หมาป่าทมิฬเป็นอสูรกายขั้นสี่หมาป่าทมิฬทั่วไปทัดเทียบกับปรมาจารย์ยุทธฝึกจิตขั้นหนึ่ง ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วการกระทำเร็วดั่งสายฟ้าทำให้พวกนักยุทธหอหยงชางที่อยู่ด้านหลังอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึงใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ ผู้อาวุโสฝึกจิตขั้นสามทั้งสองคนที่คุ้มครองข้างกายหลินเจียเอ๋อก็มีสีหน้าเคร่งครึมถึงแม้เป็นพวกเขา ก็ไม่สามารถระเบิดหมาป่าทมิฬสิบกว่าตัวภายในเวลาเดียวกันได้ถึงกระทั่งที่ปะทะกันจัดการหมาป่าทมิฬด้วยกำลังทั้งหมดก็ไม่สามารถทำได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวแบบนี้ แข็งแกร่งมากหลินเจียเอ๋อก็ยกมือมาปิดปากแดงระเรื่อตกใจเป็นอย่างมากหมิงตา นายไปหาคนแบบนี้มาจากไหนกันสายตาของคนห่องชางต่างพากันมองไปยังชายวัยกลางคนที่โดนหลัวซิวโยนมา ฉันหนีไปได้ไม่ไกลก็เป็นลม คนนี้ช่วยฉันเอาไว้เดิมทีเขาจะไม่ช่วยเราแต่พอฉันพูดว่าคุณหนูใหญ่อยู่ที่นี่เขาก็มาหมิงตาพูดอธิบาย เป็นสหายเก่าของคุณหนูใหญ่เหรอผู้อาวุโสฝึกจิตขั้นสามทั้งสองคนหันไปมองหลินเจียเอ้อหลินเจียเอ้อจ้องชายหนุ่มชุดคลุมดำเขม็งในหัวของเธอมีภาพของคนที่ชอบสวมชุดคลุมดำแบบเดียวกันผุดขึ้นมาทั้งสองค่อยๆซ้อนทับกัน เป็นเขาเหรอ ริมฝีปากแดงระเรื่อสั่นเบาๆหลินเจียเอ้อเม้มปากพูดเบาๆว่าฉันว่าฉันรู้แล้วว่าเขาเป็นใคร ใครเหรอทุกคนอดแสดงสีหน้าสงสัยออกมาไม่ได้ หลัวซิวเขายังมีชื่ออื่นอีกหนึ่งชื่อซิวหลัวหลินเจียเอ้อเอ่ยขึ้น เป็นเขาเหรอคนที่ฝ่าฟันเข้าไปในหอคอยมังกรบินชั้นที่เจ็ดตอนอายุสิบห้าปี ชายหนุ่มที่ฆ่าผู้ฝึกจิตนับไม่ถ้วนซิวหลัวคนนั้นเหรอทุกคนอดเบิกตาโตไม่ได้ ในประเทศเทียนหวูมีข่าวลือเกี่ยวกับหลัวซิวเยอะมากโดยเฉพาะเขามีพลังไอสังหารที่น่ากลัวและใช้สิ่งนี้ฝึกเป็นห้วงยุทธโลกกระบี่ว่ากันว่าปรมาจารย์ยุทธระดับฝึกจิตที่ตายในมือเขาอย่างน้อยๆก็เกินยี่สิบคนขึ้นไป ได้ยินว่าเขาฆ่ายอดฝีมือของอำนาจใหญ่ต่างๆในแดนปริศนาเป็นจำนวนมาก พละกำลังของเขาอย่างน้อยทัดเทียมกับฝึกจิตขั้นเจ็ดครั้งนี้พวกเรามีหวังแล้ว เมื่อได้ยินว่าชายหนุ่มชุดคลุมดำที่มาช่วยได้ฉายาในประเทศเทียนหวูว่าอัจฉริยะที่หาได้ยากในรอบหลายปีบนใบหน้าของนักยุทธหอหยงชางจำนวนมากถึงกับโล่งใจ ในใจหลินเจียเอ๋ออดหัวเราะอย่างขมขื่นไม่ได้คิดย้อนไปตอนที่เธอเจอหลัวซิวครั้งแรกได้ยินอาจารย์ของเธอชื่นชมเขาตัวเองยังรู้สึกไม่พอใจถึงกับไม่สนใจอะไร แต่ต่อมามีการต่อสู้แย่งชิงโควต้าจำนวนคนเขามีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วชื่อเสียงสะเทือนฟ้าดินส่วนตัวเองกลับโดนคัดออกไม่มีโชคเข้าไปในแดนปริศนา หลังหลัวซิวระเบิดหมาป่าทมิฬสิบกว่าตัวด้วยหมัดเดียวหมาป่าสามตัวข้างหลังฝูงหมาป่าคำรามอย่างโมโห ทันใดนั้นฝูงหมาป่าบริเวณรอบๆ กระโจนเข้ามาพร้อมกันล้วนกระโจนเข้ามาหาเขา ต่อมาเกิดภาพที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง หลัวซิวเผชิญกับการกระโจนเข้ามาของหมาป่าทมิฬสิบตัวเขายืนนิ่งที่เดิมและเอ่ยปากแค่คำเดียว ตาย เสียงคำว่าตายดังก้องเหมือนสัญญาณแห่งความตายของเทพมรณะแค่พริบตาในหัวของหมาป่าทมิฬทุกตัวปรากฏเงากระบี่สีดำ พลักพลักพลัก ครั้งนี้ไม่ใช่การโจมตีจากพละกำลังของร่างกายแต่เป็นการจู่โจมวิญญาณทำลายตัวอย่างรู้หน้าผากของหมาป่าทมิฬแต่ละตัวระเบิดออกเลือดกับไขสมองปะปนกันกระจายไปทั่ว ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วหมาป่าทมิฬที่กระโจนมาหาหลัวซิวทุกตัวร่วงลงบนพื้นเลือดไหลนองเหมือนน้ำหน้าผากละเอียดเป็นผุยผง จากตัวสำนึกราชายุทธขั้นสองของหลัวซิวในตอนนี้ใช้วิชาลับจู่โจมวิญญาณในพลังก่อรวมวิญญาณสามารถฆ่าตัวอย่างรู้ของปรมาจารย์ยุทธฝึกจิตขั้นปฐมภูมิได้อย่างง่ายดาย ส่วนฝึกจิตขั้นกลางขึ้นไปโดนการโจมตีจู่โจมวิญญาณไม่ตายก็บาดเจ็บสาหัส ยิ่งไปกว่านั้นผลการฝึกตนของหลัวซิวอยู่ในแดนฝึกจิตขั้นเจ็ดเจอกับหมาป่าทมิฬที่พละกำลังแข็งแกร่งสุดแค่ฝึกจิตระดับห้า แน่นอนว่ามีพละกำลังในการบดขยี้ ตุ้ม หลัวซิวเข้าไปใกล้หมาป่าทมิฬฝึกจิตระดับห้าตัวหนึ่งด้วยความเร็วดั่งสายฟ้ากระบี่ยุทธด้านหลังยังไม่ออกจากฝักเขาเหวี่ยงหมัดออกไปแสงกระบี่เปลวไฟดำก่อตัวพุ่งออกไปฟาดฟันลงบนตัวของหมาป่าทมิฬอย่างรุนแรง ตัวของหมาป่าทมิฬโดนฟันจนแยกเป็นสองส่วนเลือดทะลักออกมาเลอะเต็มพื้นที่รกร้าง นี่เป็นการบดขยี้ของพละกำลังภายในเวลาอันรวดเร็วถูกบดขยี้อยู่ฝ่ายเดียวไม่มีโอกาสให้ตั้งตัวโดนฆ่าตายในพริบตา ระบบนักยุทธไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออสูรกายล้วนเคร่งครัดกับระดับขั้นผู้ที่มีแดนฝึกตนสูงก็สามารถบดขยี้ผู้ที่ต่ำกว่ายิ่งไปกว่านั้นหลัวซิวไม่เพียงแต่มีแดนฝึกตนสูงแถมยังเป็นคนประหลาดที่สามารถท้าประลองฆ่าคู่แข่งข้ามขั้นได้อีกด้วย หลัวซิวปรากฏตัวในระยะเวลาสั้นๆการต่อสู้ได้จบลงแล้ว หมัดเดียวระเบิดหมาป่าทมิฬสิบกว่าตัว ฆ่าหมาป่าทมิฬสิบตัวภายในระยะเวลาสั้นๆฆ่าหัวหน้าหมาป่าทมิฬระดับฝึกจิตขั้นห้าสามตัวได้ภายในสามหมัด เจอหลัวซิวที่มีพละกำลังบดขยี้ฝึกจิตแดนใหญ่เช่นนี้ฝูงหมาป่าทมิฬไม่มีโอกาสแม้แต่จะหนี ขณะนั้นหลัวซิวหันหน้ามาช้าๆสายตาหยุดลงที่หลินเจียเอ๋อ ที่โดนนักยุทธสิบกว่าคนคุ้มกันอยู่ตรงกลาง นักยุทธหอหยงชางจำนวนมากล้วนมีสีหน้าตระหนกเพราะชื่อเสียงดุดันในภายนอกของหลัวซิวฆ่าคนนับไม่ถ้วนขืนมีเจตนาไม่ดีขึ้นมาพวกเขาคงต้านทานไม่ได้ หลัวซิวสังเกตเห็นสีหน้าของคนพวกนี้แต่เขาไม่สนใจเพราะบนโลกนี้บางครั้งก็จำเป็นต้องทำให้คนกลัวคุณจะได้ไม่ถูกใครก็ได้มาหาเรื่องคุณลดความวุ่นวายไปได้มาก บางครั้งก็จำเป็นต้องไม่ทำตัวเป็นจุดสนใจและบางครั้งการไม่ทำตัวให้เป็นจุดสนใจก็ทำให้คนเข้าใจว่ารังแกได้ง่าย คนอื่นจะมองเขายังไงหลัวซิวไม่สนใจสักนิดเขาฆ่าคนเยอะมากก็จริงแต่ก็เป็นคนที่สมควรโดนฆ่าไม่ได้ทำผิดต่อเจตนาของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นพวกผู้แข็งแกร่งแห่งโลกยุทธในตำนานมีคนไหนที่ไม่ได้เหยียบย่ำศพนับไม่ถ้วนเพื่อขึ้นไปยังจุดที่แข็งแกร่งมีใครไม่หวังเป็นผู้แข็งแกร่งสูงสุดบ้าง ขอบใจหลินเจียเอ๋อเดินเข้ามาเอ่ยขอบคุณ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่หลัวซิวถามอย่างสงสัย เขตการปกครองตัวไห่ห่างจากสถานที่รกร้างทางเหนือมากถึงนั่งค่ายวาร์ปก็ต้องใช้เวลาเดือนกว่าๆจะมาถึง ถ้าบอกว่ามาฝึกประสบการณ์ที่สถานที่รกร้างทางเหนือบริเวณเขตการปกครองตัวไห่ ก็มีสถานที่เหมาะสมมากมายให้ปรมาจารย์ฝึกจิตฝึกประสบการณ์ นี่จึงเป็นจุดที่หลัวซิวสงสัย ฉันมาฝึกประสบการณ์ที่นี่ถึงที่เขตการปกครองตัวไห่ก็มีที่ให้ฝึกประสบการณ์ แต่ถ้าเทียบกับสถานที่รกร้างยังห่างชั้นกันสักหน่อยหลินเจียเอ้อพูด สถานที่รกร้างทางเหนือเป็นสวรรค์ของอสูรกายเพราะพื้นที่แห่งนี้ขาดแคลนทรัพยากรไม่มีอำนาจไหนเลือกมาสร้างฐานที่นี่ ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆที่นี่จึงกลายเป็นถิ่นของฝูงอสูรกายนับไม่ถ้วน เพราะบนโลกใบนี้นักยุทธที่เป็นมนุษย์ก็ยังครอบครองตำแหน่งภายใต้การไล่ล่ากดขี่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทำให้พื้นที่การใช้ชีวิตของอสูรกายลดลงอย่างต่อเนื่อง จึงทำได้เพียงใช้ชีวิตในพื้นที่ขาดแคลนเช่นนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้สถานที่รกร้างที่เคยขาดแคลนเพราะมีอสูรกายอาศัยอยู่กลับกลายเป็นพื้นที่ล้ำค่าที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบของอสูรกาย ไม่ว่าจะเป็นค่ายกลกลั่นยาหรือหลอมอาวุธหลอมสมบัติในนั้นมีหลายวัตถุดิบที่ต้องเอาจากตัวอสูรกายวัตถุดิบพวกนี้มีอยู่ประจำตัวอสูรกายเท่านั้น ดังนั้นจึงมีนักยุทธจำนวนมากมาออกล่าที่สถานที่รกร้างทางเหนือ อำนาจใหญ่ต่างๆในประเทศเทียนหวู ก็ส่งนักยุทธมาสร้างทีมล่าที่นี่เหมือนกันล่าอสูรกายเพื่อเก็บวัตถุดิบต่างๆโดยเฉพาะ เช่นเดียวกันความเสี่ยงและโอกาสมั่งคั่งเป็นของคู่กันอสูรกายที่นี่เยอะวัตถุดิบก็เยอะความเสี่ยงและอันตรายก็มากเช่นกัน ในสถานที่รกร้างมีกำแพงเมืองขนาดใหญ่ที่มนุษย์สร้างขึ้นเรียกว่าเมืองร้าง บนแผนที่ที่หลัวซิวได้มาทำเครื่องหมายที่ตั้งของกำแพงเมืองนี้เอาไว้ระยะห่างจากที่นี่ประมาณร้อยลี้หมิงตากาจะหนีออกไปขอความช่วยเหลือที่เมืองร้าง หลัวซิวจะไปตำแหน่งที่มีพูดอัคคีก็ผ่านเมืองร้างจึงร่วมทางไปกับหลินเจียเอ้อ ระหว่างทางไปเมืองร้างข้างหน้านักยุทธหอหยงชางสิบกว่าคนไม่กล้าเข้าไปคุยกับหลัวซิวจอมยุทธใหญ่พรสวรรค์ที่ชื่อว่าหมิงตาตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเป็นหลัวซิวเมื่อรู้แล้วก็มีสีหน้าระแวดระวังแววตามีความเคารพและหวาดกลัว มีเพียงหลินเจียเอ้อที่คุยกับหลัวซิวเป็นระยะโดยเฉพาะเรื่องในแดนปริศนาเธออยากรู้เป็นอย่างมาก เมืองร้างอยู่กลางป่ากำแพงเมืองสูงและหนาแข็งแรงมีลายเส้นสัญลักษณ์ค่ายกลสลักอยู่ข้างบนนับไม่ถ้วน อีกทั้งบนกำแพงเมืองยังมีรอยกรงเล็บและเขี้ยวบางส่วนเห็นได้ชัดว่ากำแพงเมืองนี้ ผ่านทั้งลมฝนและการต่อสู้เข่นฆ่ามาเป็นเวลานาน เพราะที่นี่เป็นเมืองร้างนักยุทธที่เป็นมนุษย์สร้างกำแพงเมืองที่นี่มักจะโดนอสูรกายจู่โจม ที่เขตการปกครองตัววอไห่หอหยงชางเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสามอำนาจใหญ่แต่ถ้าอยู่ในประเทศเทียนหวูไม่ถือว่ามีอำนาจเท่าไหร่ ในเมืองร้างมีอำนาจเยอะมากราวกับแต่ละอำนาจล้วนมีธุรกิจที่นี่แบ่งปันผลประโยชน์ในสถานที่รกร้างที่เต็มไปด้วยอสูรกาย ในเมืองร้างหอหยงชางมีร้านค้าหนึ่งร้านทำธุรกิจเกี่ยวกับวัตถุดิบอสูรกายมีปรมาจารย์ฝึกจิตทั้งหมดสี่ท่านมีจอมยุทธพรสวรรค์ขั้นแปดและขั้นเก้า ยี่สิบกว่าคนมักจะไปล่าอสูรกายลึกลงไปในที่รกร้างเพื่อล่าวัตถุดิบ ในเมืองร้างไม่มีนักหลอมอาวุธเหรอเมื่อหลัวซิวเข้ามาในเมืองจึงถามหลินเจียเอ้อ เธอมาฝึกประสบการณ์ในสถานที่รกร้างประมาณหนึ่งปีแล้วค่อนข้างเข้าใจสภาพการของที่นี่ การที่ถามเรื่องนักหลอมอาวุธเพราะหลัวซิวอยากหลอมกระบี่ยุทธที่เหมาะสมกับตัวเอาสักเล่มถึงกระบี่ยุทธที่เขาใช้ตอนนี้เป็นขั้นดินกลางระดับสูงมากแต่ไม่ค่อยเหมาะกับตัวเอง สำหรับนักยุทธแล้วนักยุทธที่เก่งอย่างแท้จริงไม่ใช่ระดับยิ่งสูงยิ่งดี แต่ยิ่งเหมาะสมกับตัวเองถึงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในปัจจุบันวิชาหลอมอาวุธได้สูญหายไปแล้วหลัวซิวจึงทำได้เพียงใช้สิ่งที่มีไปก่อนตามหาความช่วยเหลือจากนักหลอมอาวุธ เขาเป็นทั้งนักกลั่นยากับนักค่ายกลควบคู่กันสองประเภทแต่มีเพียงการหลอมอาวุธที่เขาไม่เชี่ยวชาญ นายอยากหลอมนักยุทธเหรอหลินเจียเอ้อเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าฉันรู้ว่าในเมืองมีปรมาจารย์หลอมอาวุธอยู่ท่านหนึ่ง แต่นิสัยของเขาค่อนข้างประหลาด